ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมมากับอาจารย์ปุ้ยนะครับแล้วก็
ใบสวยมากใบสวยมาก
ลุงทิ้ง นะครับจากสวนลุงทิ้งที่ EP 1เนาะ นะเรามาใบไม่เต็มเลยนะลุงทิ้งนะ
ครับ
ตอนนี้ห่างกันไป น่าจะประมาณเกือบ2 เดือนเนาะ
ครับ เกือบ2 เดือนใช่ไหม
เกือบ2 เดือนนะไม่ได้มาเที่ยว
มาที่นี่
โอ้โหดูใบ เต็มหมดเลยครับ
มากมากมากใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เต็มหมดเลย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
โอ้ เดี๋ยวต้องไปดูต้นที่บอกว่ามันจะตายเนาะ
เนี่ยอยู่ตรงนู้นนะ
เราไปดูหน่อยว่าใบเขาเป็นอย่างไร โอ้โห
ใบมันขึ้นมา
นะ ตอนนี้เนี่ยถือว่าพึบพับเลย
นี่นะตัวนี้ ตาย ตัวนี้
นะเช่นเคยครับที่เรา เน้นกันก็คือ ตอนนั้นมันหลองแหลง นะดูใบไม่สวยไม่ดีเนี่ยเราก็เน้นใช้อะมิโนสกัดพลัส นะครับบวกกับตัว
ใบมันออกมาเนอะ โอ้
สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชนะครับ
ยอดเยี่ยม มึงจะมาตามหลังกูนะ
13 13 13 นะครับของสยามเดชเรา ต้นนี้เนาะ ลุงทิ้งเนาะ
ครับ
โอ้
ตัวนั้นกับตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
ใบเต็มแน่นหนาหมดใบใหญ่ สวยมากเลย นะต้นนี้ นะถ้าย้อนกลับไปดู ตัว EP แรก นะครับ
13เหรอ
ครับ
13อัดเข้าไป
นะ
ใช่
เราตอนที่เราอยากจะไปเนี่ยไปเดินที่ติดนี่ ไล่เพี้ย
โอ้
เอาเฉพาะไล่เพี้ยอย่างเดียวไม่ได้ใส่ฮอร์โมนอะไรอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวชุดหลังนี่จะใส่ฮอร์โมน
ทุกต้นสวยมากเลย
ใบไหนอุ่นใจหน่อย
ครับ
ยังไงก็ได้ลูก
เออ
ยังไงก็ได้ลูก
ต้นนี้ก็ที่มีปัญหาเรื่องเชื้อราเนาะ
เนี่ยไอ้ต้นนั่นแหละ
มาหนักเลย
ที่ว่ามันจะตายอ่ะ
ครับตอนนี้ฟื้นละ
เหลืออยู่เที่ยวเดียว
<laughs> ต้นนี้ที่เรามาดูที่ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นเหมือนเป็นตาดอกกันนะ เราจำไอ้กิ่งตรงนี้ได้ นะครับตอนนี้ใบหนาปุ๊บหมดเลย
ผลมันกระแทกกันใครไม่เป็นตาดอก
โอ้ยฝนผึ่งแรงวันสองวันวันเนี้ย
เดี๋ยวรอมันแรงสักอาทิตย์มันติดกันนี่
โอ
นี่ก็
้
ปกติออกมาหาย
ยมันตกเอาซะ
ตกทำหาอะไรไม่ได้พูดง่าย
ตกก็ทำอะไรไม่ได้
อย่างนี้อุ่นใจเนาะลุงทิ้งเนาะ
<laughs> หัวใจ
<laughs> นะอาจารย์ปุ้ยว่าไง
ๆเนี่ยสบายใจได้อย่างนี้ก็
สบายใจได้
ต้นสมบูรณ์เต็มที่สามารถได้ลูกได้เต็มที่ไม่ต้องห่วง
ครับ ครับ
ตอบเนี่ย
รอบนี้นะ พอมีแนวโน้มเห็นมาหรือยัง
ยัง ไม่เห็นมา
ยัง
ดินมันยังนั่นนะจะไหนนะ
ดินมันยังชื้นมาก
ดินยังมีความชื้นมากเลย
ดินยังชื้นมาก
นะครับนี่ก็
นั่นแรงให้สัก
เป็นตา
อาทิตย์นึงอะนะ
ปุ่มตา
เออจากอาทิตย์นึงก็จะ
กิ่ง
พรุ่งนี้มันจะพลิกออกมาแล้วเนี่ย
ว่า แรงให้สักอาทิตย์มันก็จะสวยอ่ะ ดินยังนั่นยัง2 วัน
เพิ่งหยุดได้2 วันเนาะ
2 วันเพิ่ง
หยุดไป2 วันนั่นฝนอ่ะ
ถึงความชื้นในดินยังเยอะอยู่อ่ะ
เดี๋ยวก็นั่นดีจะ ปาดหญ้าอีกสักที
ครับ
เปิดปาดที่นี่ก็ตกแรงพอดีเนี่ย
ใช่แต่ทีนี้ก็ ตัดที่นี่ก็พอดีติดแรง
อืม
ครับ โอเคการเปลี่ยนแปลงมาถึงขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
ครับ
ใช้ได้ใช้ได้
พร้อมที่จะทำดอกกันละ นะเดี๋ยวจะทำดอกกันอย่างไรนะครับทิศทางนะครับน่าจะไปในแนวไหน นะประสบความสำเร็จนะครับมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเรื่องของการทำดอกเดี๋ยวเราติดตามกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวต้องดู อีกที
นะนี่เป็นEP 2ของลุงทิ้ง นะครับสั้นๆง่ายๆเรียบๆสบายๆนะครับแล้วก็เห็นความหนาแน่นของต้นแล้วก็ชื่นใจ นะครับขอบคุณมากครับลุงทิ้งครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ